6 อาการเริ่มต้นของสะเก็ดเงิน 1. ผิวแห้งเป็นขุยผิดปกติ 2. มีผื่นแดงหรือนูนเล็กๆ 3. อาการคันหรือแสบที่ผิวหนัง 4. เล็บเปลี่ยนแปลงผิดปกติ 5. ผิวหนังแห้งแตกหรือเลือดซึม 6. ปวดข้อเล็กๆ ใครที่มีอาการเหล่านี้อยู่ทรมานเรื้อรัง เพราะเราเองแก้ที่ปลายเหตุ โดยการที่เรากินยาหรือทาครีม มันแค่บรรเทาอาการแค่ภายนอก หรือบางคนก็ปรับเรื่องอาหารการกินก็แล้ว แต่อาการก็ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราเองต้องกลับมาดูแลที่ต้นเหตุ เพราะอาการแสบ อาการคัน อาการเรื้อรัง คือการดูแลภูมิคุ้มกัน เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอ และทำงานได้ไม่ดี ซึ่งการปรับเรื่องการกินมันแค่บรรเทาอาการแค่ภายนอก แต่มันไม่ได้ช่วยทำให้เราหาย เราต้องปรับเรื่องอาหารการกินควบคู่กับการฟื้นฟู ภูมิคุ้มกันของเราจะได้กลับมาแข็งแรง การฟื้นฟูต้องใช้วิตามินในการดูแล พอร่างกายของเราได้รับวิตามินและสารอาหารที่เพียงพอ ภูมิคุ้มกันกลับมาแข็งแรง อาการปวดข้ออักเสบเรื้อรังก็จะค่อยๆ ลด และเราเองสามารถกลับมากินได้ปกติ และที่สำคัญสำหรับใครที่สนใจอยากดูแล หรืออยากให้อาการดีขึ้น สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้นะคะ